ไม่เคยแบบใกล้รถไฟขนาดนี้แล้วเขาก็แบบเอาน้ำให้ด้วยด้วยเจ๋งอะเจ๋งไหม ในชีวิตไม่เคยมาตลาดร่มหุบเหรอคือตลาดร่มหุบหุบร่มตื่นเต้นว่ะจริงๆไม่ได้ตั้งใจมาที่นี่นะมันเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าผมจะไปอัมพวาแล้วขับผ่านพอดีมันลุ้นกันว่าวันนี้จะได้เจอรถไฟวิ่งแล้วเราแบบหนีกันไหมนะแต่คนดูดิคนชาวต่างชาติ เยอะมากเดินมาถึงสถานีรถไฟแล้วทุกคนตื่นเต้นดูดิเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่รถไฟคนมาถ่ายรูปกันเต็มเลยโอ้ก็สุดยอดนะต่างชาติเต็มเลยแล้วคนมาถ่ายกับเนี่ยรถไฟสถานีรถไฟแม่กลองนะครับตอนนี้รถไฟสตาร์ทแล้วนะเผื่อว่าโอกาสตอนขากลับจะได้เห็นว่าตอนหุบร่มนะน่าจะสนุกดีนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันตอนนี้หุบร่มแล้ว โอ้แล้วมันก็จะร้อนฉ่าเลยวะ
โปรดทราบขณะนี้ได้เวลาขบวนรถออกจากสถานี
เริ่มประกาศแล้ว
โปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยครับ
โอ้โหเจ๋งอ่ะดูดีอันนี้ยื่นให้คนขับเลยอ่ะโอ้ โอ้ ขอบคุณครับของแท้ โอ้ ไม่เคยแบบใกล้รถไฟขนาดนี้แล้วเขาก็แบบเอาน้ำให้ด้วยด้วยเจ๋งอ่ะเจ๋งไหม เออหนูเอาน้ำให้เขาเองเลยเหรอ โอ้ต้องขอบคุณร้านค้ามากเลยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับน่ารักมากเลยขอบคุณครับก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะทุกคนก็สนุกดีนะสำหรับการมาตลาดร่มหุบใครมีโอกาสพามาสมุทรสงครามมาตลาดอัมพวาก็อยากให้ลองมาแวะที่นี่ดูสักหน่อยผมว่า Amazing Thailand ใครชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากติดตามช่องบอสเจมส์ด้วยนะครับ